ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาลงแรงนะครับ กับตัวเดิมผมนะครับนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนวทางก็เล่นเรียนดอแล้วกันนะคือมันแก้ได้ทั้ง ทูเรนแล้วก็ฮายานะครับนะส่วนมิงผมไม่รู้ว่ามันแก้อันตีได้ไหมนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะ
ค่าแก่การรักษา
โอเคผมก็มาเข้าฟาร์มเหมือนเดิมนะ ทำนี้ผมก็ประมาณนี้นะ ผมก็จะขึ้นมาเก็บ ตัวนี้ด้วยนะครับนะ อันนี้ผมชอบมาเก็บนะ มันง่ายดีครับ
วางเมล็ดความสุข และรอเก็บ
เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ โอเค ที่เหมือนจะมีประเด็นนะ โอ้ได้ first blood ด้วยครับ เราก็ตีไปนะ โอ้ตายอยู่ครับ อันนี้ผมกลับมาเล่นหลังด้วยนะ โอ้น่าจะได้ไหมนี่ได้อยู่นะครับ สวยครับ เมดเราตัวต้นเกมนะครับนะ
เวลา
ทีมเราต้องข่มต้นเกมนะครับแล้วก็จะเล่นง่ายนะ
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียด
อันนี้ผมก็ดูเงินไปก่อนนะครับ โอเค ในล่างเหมือนจะมีประเด็นนะ ผมดึงมาดูก่อนไม่ค่อยเห็นนะ ปล่อยเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมคืออันนี้มันจะเกิดแล้วครับ แบบมังกรนะที่ผมต้องโซนนะครับ
ใคร มีทุกสิ่ง
ตอนนี้เราคุม L ได้นะ ตีได้นะครับนะ มาแอบตีนะครับ โอเค ชิวๆนะกลางเสียได้มิ่งมานะ ทีมร้องเรียกแล้วครับ ไม่ได้ไปนะ โอ้โหเอาวะ โอเคได้อยู่ครับ ค่อยๆเล่นนะ ในผมได้หนึ่งนะครับ ตัวเราตัวต้นนะต้องข่มนะครับ อันนี้ผมมาเลยต้องวิ่งนะครับ โอ้โหกูโดนวะ <laughs> ผมเข้าไม่สวยนะ ไม่ไล่ดีกว่าครับผมก็ค่อยเล่นนะครับนะ ผมต้องเอาเงินตบนะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่า
อ้าวได้นะชาลอตเดี๋ยวเจอกันพวก ที่บอกรวมมาแต่ว่าผมอยากเอาชาลอตวะที่ผมเล่นได้อยู่แล้วนะครับนะ ปลาไหลอยู่นี่วะ ปลาไหลมันดักเงาผมครับ เดี๋ยวผมจะรอรัดมันนะ ไม่ไปเว้ยจะเอาไอ้นี่เว้ย
ราชินีต้องดับไป
คือผมเบื่อมากนะมันกดติ๊กติ๊กแบบนี้นะ เออนี่เห็นไหมเราก็ทำของเราได้นะ เฮ้ยมีแข่งครับหลบได้ ครับเสียโอ๊กนะ เสียโอ๊กไม่คุมอ่ะ เราขึ้นเป็นฟาร์มตีเราแล้วกันครับ ต้องก็ออกมาก่อนนะเฮ้ยมาหน่อยอีดิน มันเอาหมิ่งมานี่ มา
วางเมล็ดความสุข
เอาหมิ่งก่อนแล้วกัน โอเค เรียกผมหน่อยนะผมเลยไม่ค่อยเล่นนะครับ ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะครับ เราก็มาดันบนนะเผื่อได้ป้อมนะครับไม่ไหวหรอก มาครับดันไปนะ โอเค เล่นไหมไม่เล่นดีกว่า
พงไพร สิ่งที่ต้อง
ที่เหมือนจะเอาบนนะเอาไงดีวะ แต่ว่ากลางเวฟกำลังจะชนนะครับ เทียบล่างเหมือนจะโดนกดด้วยนี่ ผมมาล่างดีกว่านะ มันวาร์ปนะ
ทุกสิ่งล้วน
เพื่อนบอกโจมตีนะ รอก่อนพวก เอาแดงไม่เผาแดงไม่เผา รอมัน ปลาไหลมา ตายแล้วนะ เอาผมได้หมดนะนี่ ไหวครับ ตายตาย สวย ไหวชิวครับ มันจะปลาไหลมาชนป้อมนะ ได้ป้อมฟรีเลยครับจังหวะนี้ เราตีป้อมเลยนะครับ ปลาไหลก็ปลาไหลเหรอวะ
เป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
แต่เราก็ นี่ เล่นดีครับ นะได้อยู่ครับสวยนะชิวๆนะ ได้ป้อมอีกนะนี่มาปลาไหลสองครับปลาไหลสอง โอเค บนก็เล่นได้นะ ทีมเราค่อนข้างแบบมันไม่ค่อย balance นะทีมผมเล่นได้หมดเลยอะ มันเป็นการที่การเลือกตัวเลยนะ
วางเมล็ด
เอาดิ การจะเล่นสักหน่อยครับ แต่ป้อมมานี่ครับ สวยครับ อ่ะให้เมดแล้วกันนะเมดมันโหดอะ ตีไปก่อนครับ มาดึงมาดึงมา ดึงมาหน่อย
พงไพร
ค่อยๆเล่นนะครับ
กับสิ่งที่ต้องการ
รวมตัวครับรวมตัว มันจอป้อมมันนี่แตกครับป้อไหลนะ ต้องออกว่ะ มันดันไม่ได้นะ ต้องปิดนะครับปิดครับ เอาดีเอาดีมาปิดแล้ว ไม่ให้เก่าเว้ย มาดี ผมว่าชวนนะมิ่งอติมันแรงนะครับ โอเคตายไปครับ โหหมดเลยนะจังหวะนี้ เมดมันกำลังจะเกิดนะผมมาดันกลางก่อนอยากได้ป้อมครับ มาแล้วไง ตู้ลบไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยได้ใช่ครับ สวยนะ โอเคผมก็มา ใช้เพื่อนนอนนี่นะ สวยสวยสวย
ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
โอเค8 นาทีนะครับเจาะเข้าบาร์แหลกนะโคตรต้นเกมนะครับ เมตามันเมตาต้นเกมแล้วนะ ทีมผมนั้นจะเล่น TikTok อะ ผมดันล่างเลยแล้วกันนะครับ
แต่พลังความมืด
รอทีมเล่นนะโอ้โหน่าจะหมดนะครับ ไม่ต้องถึงมือนะ โอเค
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
โอ้ชาลอตมันจะตัดคลิปครับ ไม่สนวะ ตีเลย มาดิ ตีกันนี่มา เอาผมได้ธนูนะ โอเคสวยครับตีป้อมไปครับ น่าจบนะ ไม่สนไม่สนตีบ้าออกมาครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็มาดูนะครับว่าผมกี่ดาวแล้วผมก็ลืมเหมือนกันนะ โอเคครับผมก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย